วันแรกที่รถไฟ Haavk เปิดให้เล่นทุกคนก็แย่งกัน ที่ Zero Dam มีแค่ 3 จุดคนแย่งกันอย่างบ้าคลั่ง ฉันว่ามันไม่คุ้มที่จะไปเสี่ยงตาย แต่ก็อย่างว่าคนเราต้องดิ้นรนเพื่อเงินนกก็ต้องดิ้นรนเพื่ออาหาร ฉันไม่ได้เอาอะไรมาเลยสักชิ้น เตรียมจะยิงให้ปืนแตกรัวๆ มีคนอยู่ข้างหน้า น่าจะมาจากจุด Major Substation วิ่งมาไกลเหมือนกันนะ ฉันจะลอบโจมตีจากด้านหลัง ติดขัดนิดหน่อย อ้าว หลังประตูมีสองคนกำลังสู้กัน กำลังแย่งรถไฟ Haavk กันอยู่ งั้นฉันขอลองหน่อย ขอถอยออกมาให้พวกเขาไปฟาร์มยาไอเทมก่อน ไปหลบก่อน ฉันใกล้จะตายแล้ว แต่ข้างนอกก็มีคนมาอีก มือไวกันจริงๆ ถึงกับยัดรถไฟ Haavk เข้าไปในกางเกงได้เลย เตรียมตัวหายใจเข้าลึกๆ ถ้าเลือดฉันมากกว่านี้ เขาคงตายไปแล้ว แทบจะทุกเกมที่เริ่ม ที่นี่จะเจอคนหลายคนเลย ฉันเจอมาสองเกมแล้ว ที่มีสี่คนมาสู้ดาบกันที่นี่ เสียดายที่มัวแต่ดูจนลืมเปิดโอกาส จุดนี้มีการแข่งขันที่ดุเดือดที่สุด ไม่แค่ได้รถไฟ Haavk แต่ยังได้ War Machine ด้วย ที่ฉันจะบอกก็คือ รถไฟ Haavk เยอะไปก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ เก็บไว้ 5 อันก็พอแล้ว รถไฟ Haavk ดื่มไม่ได้นะ ถ้ามีเยอะก็ขายให้ระบบไป ไม่ต้องไปสร้างกำแพง